พระธรรมโยนาห์บทที่3แล้วมีพระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงโยนาห์เป็นครั้งที่สองว่า จงไปนีนะเวนครใหญ่ และประกาศแก่ชาวกรุงนั้นตามที่เราสั่งเจ้า โยนาห์ก็เชื่อฟังพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า และไปยังนีนะเว นครนั้นใหญ่มาก ต้องใช้เวลา3 วันจึงเดินทางทั่ว ในวันแรกโยนาห์ตั้งต้นเดินเข้าไปในกรุงนั้น เขาประกาศว่า อีก40 วันนีนะเวจะถูกทำลาย ชาวนีนะเวก็เชื่อพระเจ้า พวกเขาประกาศให้มีการถืออดอาหาร แล้วชาวกรุงทุกคนตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่สุด จนถึงผู้น้อยที่สุด สวมเสื้อผ้ากระสอบ เมื่อกษัตริย์นีนะเวทรงทราบเรื่องนี้ ก็ทรงลุกขึ้นจากบัลลังก์ ถอดฉลองพระองค์ออก เอาเสื้อผ้ากระสอบคลุมพระองค์ และประทับในกองฝุ่นธุลี แล้วทรงออกประกาศในกรุงนีนะเวว่า โดยพระราชกฤษฎีกาของกษัตริย์และขุนนางทั้งหลาย ห้ามไม่ให้ผู้ใดหรือสัตว์ตัวใดกินหรือดื่มอะไร แต่ให้ทั้งคนและสัตว์ห่มตัวด้วยผ้ากระสอบ ให้ทุกคนทูลอ้อนวอนพระเจ้าอย่างเร่งด่วน และให้เลิกทำชั่ว เลิกการทารุณ ใครจะรู้ได้ พระเจ้าอาจจะทรงอดกลั้นพระทัยไว้ และด้วยพระเมตตา พระองค์อาจจะทรงหันจากพระพิโรธอันรุนแรง เพื่อเราจะไม่ต้องพินาศ เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของพวกเขา และเห็นเขาเลิกทำชั่ว ก็ทรงเอ็นดูสงสาร และไม่ได้ทำลายพวกเขาตามที่ทรงคาดโทษไว้ พระธรรมโยนาห์บทที่4แต่โยนาห์ไม่พอใจมากและโกรธ เขาอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ก็บอกตั้งแต่ยังอยู่ที่บ้านแล้วไม่ใช่หรือว่า มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะเหตุนี้แหละ ข้าพระองค์ถึงได้รีบหนีไปเมืองทารชิต ข้าพระองค์รู้อยู่ว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระคุณ และความเอ็นดูสงสาร ทรงเป็นพระเจ้าผู้กริ้วช้า และเปี่ยมด้วยความรัก พระเจ้าทรงอดพระทัยไว้ไม่ลงโทษ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า บัดนี้ ขอทรงเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเถิด ข้าพระองค์ตายเสียดีกว่าอยู่ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบว่า เจ้ามีสิทธิ์อะไรที่จะโกรธ โยนาห์ก็ออกไปอยู่นอกเมืองทางตะวันออก แล้วสร้างเพิงขึ้นหลังหนึ่ง แล้วนั่งอยู่ใต้ร่มเพิง และคอยดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับกรุงนีนะเว แล้วพระเจ้าพระยาเวห์ทรงบันดาลให้เถาไม้เลื้อยเถาหนึ่ง งอกขึ้นเหนือโยนา ช่วยบังแดดให้ศีรษะของเขา เพื่อบรรเทาความเดือดเนื้อร้อนใจของเขา โยนาก็มีความสุขมากที่มีเถาไม้เลื้อยนี้ แต่พอฟ้าสางวันรุ่งขึ้น พระเจ้าทรงให้มีหนอนกัดกินเถาไม้เลื้อยนั้น จนมันเหี่ยวเฉาไป เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น พระเจ้าทรงให้มีลมตะวันออกอันร้อนระอุพัดมา แสงอาทิตย์ก็แผดเปรี้ยงเหนือศีรษะของโยนา จนเขาแทบเป็นลม โยนาอยากตายและตรัสพ้อว่า ข้าพระองค์ตายเสียก็ดีกว่าอยู่ แต่พระเจ้าตรัสกับโยนาว่า เจ้ามีสิทธิ์จะโกรธเรื่องเถาไม้เลื้อยนี้หรือ โยนาทูลว่า ข้าพระองค์มีสิทธิ์ ข้าพระองค์โกรธจนอยากตาย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เจ้าเสียดายเถาไม้เลื้อยนี้ ทั้งๆที่เจ้าไม่ได้ปลูกหรือดูแลมันให้โต มันงอกขึ้นในชั่วข้ามคืน และตายไปในชั่วข้ามคืน ก็แล้วนีนาเวซึ่งมีคนกว่า 120,000 คน ซึ่งไม่รู้ประสาว่าไหนมือซ้ายไหนมือขวา ทั้งยังมีสัตว์เลี้ยงอีกมากมาย ไม่ควรหรือที่เราจะห่วงใยนครใหญ่ พระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่ 14 อามาซิยาโอรสกษัตริย์โยอาชแห่งยูดาห์ ขึ้นครองราชย์ตรงกับปีที่2ของรัชกาลกษัตริย์เยโฮอาชโอรสกษัตริย์เยโฮอาหาสแห่งอิสราเอล ขณะนั้น ทรงมีพระชนมายุ 25 พรรษา พระองค์ทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม 29 ปี ราชมารดาคือเยโฮอัดดีนจากเยรูซาเล็ม อามาซิยา ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า แม้จะไม่เทียบเท่าดาวิดผู้เป็นบรรพบุรุษ พระองค์ทรงดำเนินตามแบบอย่างทั้งสิ้นของโยอาชราชบิดา แต่ไม่ได้ทำลายสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลาย ประชากร ยังคงถวายเครื่องบูชาและเผาเครื่องหอมที่นั่น ทันทีที่อามาซิยาทรงกุมอำนาจเหนือราชอาณาจักร ก็ทรงประหารชีวิตข้าราชสำนักที่ปลงพระชนพระราชบิดาซึ่งเป็นกษัตริย์ แต่ไม่ได้ประหารลูกของเขาตามที่เขียนไว้ในหนังสือบทบัญญัติของโมเสส ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งไว้ว่า อย่าประหารบิดาเพราะบาปของบุตร หรือประหารบุตรเพราะบาปของบิดา แต่ละคนจะต้องตายเพราะบาปของตนเอง อามาซิยาคือผู้พิชิตชาวเอโดม 10,000 คนในหุบเขาเกลือ ทรงตีเมืองเสลาได้ และเปลี่ยนชื่อเป็นโยกเทเอล ซึ่งยังคงเรียกกันอยู่จนทุกวันนี้ แล้วอามาซิยา ส่งผู้สื่อสารไปถึงเยโฮอาชโอรสของเยโฮอาหาส ซึ่งเป็นโอรสกษัตริย์เยฮูแห่งอิสราเอลท้าทายว่า จงออกมาเผชิญหน้ากัน แต่กษัตริย์เยโฮอาชแห่งอิสราเอล ทรงตอบกษัตริย์อามาซิยาแห่งยูดาห์ว่า ต้นหนามในเลบานอน ส่งข่าวมาถึงต้นสนซีดาในเลบานอนว่า ยกลูกสาวของท่านให้แต่งงานกับลูกชายของข้าพเจ้าเถิด แล้วมีสัตว์ป่าตัวหนึ่งในเลบานอน มาเหยียบย่ำต้นหนามนั้นป่นปี้ ท่านพิชิตเอโดมได้ ก็เลยผยอง ขอเชิญภาคภูมิใจในชัยชนะไปเถิด แต่จงอยู่กับบ้าน จะแกว่งเท้าหาเสี้ยนไปทำไม ทำไมหาเรื่องให้ตัวท่านเองและยูดาห์ย่อยยับไปด้วย แต่ว่าอามาซิยาไม่ทรงฟัง กษัตริย์เยโฮอาชแห่งอิสราเอล จึงทรงบุกเข้าโจมตี และมาเผชิญหน้ากับกษัตริย์อามาซิยาแห่งยูดาห์ที่เบธเชเมชในยูดาห์ แล้วยูดาห์ก็ถูกอิสราเอลรุกไล่ ทุกคนพ่ายหนีกลับบ้านของตน กษัตริย์เยโฮอาชแห่งอิสราเอลทรงจับกุมกษัตริย์อามาซิยาแห่งยูดาห์ ซึ่งเป็นโอรสของโยอาช ผู้เป็นโอรสของอาหัสยาได้ที่เบธเชเมช เยโฮอาช เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม และทรงทลายกำแพงเมืองเยรูซาเล็มตั้งแต่ประตูเอฟราอิม จนถึงประตูมุม เป็นระยะทาง400 ศอก เยโฮอาชทรงริบเงินและทองทั้งหมด ตลอดจนเครื่องใช้ไม้สอยทุกชิ้นที่พบในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าและในคลังหลวง พร้อมทั้งทรงจับตัวประกันไป แล้วเสด็จกลับสู่สมาเรีย เหตุการณ์ต่างๆในรัชกาลเยโฮอาช พระราชกิจและความสำเร็จทั้งปวง รวมทั้งสงครามกับกษัตริย์อามาซิยาแห่งยูดาห์ มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ เยโฮอาช ทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และถูกฝังไว้ในสมาเรีย ร่วมกับกษัตริย์องค์อื่นๆของอิสราเอล แล้วเยโรโบอัมผู้เป็นโอรสขึ้นครองราชย์แทน อามาซิยาโอรสกษัตริย์โยอาชแห่งยูดาห์ มีพระชนยาวนานกว่าเยโฮอาชโอรสกษัตริย์เยโฮอาหาสแห่งอิสราเอล15 ปี เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลของอามาซิยามีบันทึกในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ มีผู้คิดร้ายหมายปลงพระชนอมาซิยาในกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์จึงเสด็จหนีไปยังเมืองลาคีช แต่ผู้คิดร้ายเหล่านั้น ส่งคนตามไปปลงพระชนพระองค์ที่นั่น พระศพถูกนำขึ้นหลังม้ากลับมา และถูกฝังไว้ในกรุงเยรูซาเล็ม ร่วมกับเหล่าบรรพบุรุษในเมืองดาวิด แล้วชาวยูดาห์แต่งตั้งอาซาริยา ผู้มีพระชนมายุ16พรรษาขึ้นเป็นกษัตริย์แทนอามาซิยาราชบิดา พระองค์ทรงเป็นผู้บูรณะเมืองเอลัต และยึดคืนมาเป็นของยูดาห์ หลังจากที่อามาซิยาล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษแล้ว เยโรโบอัมโอรสกษัตริย์เยโฮอาชแห่งอิสราเอล ขึ้นเป็นกษัตริย์ครองกรุงสมาเรีย ตรงกับปีที่15ของรัชกาลกษัตริย์อามาซิยาแห่งยูดาห์โอรสของโยอาช พระองค์ทรงครองราชย์อยู่41ปี เยโรโบอัม ทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า และไม่ได้เลิกทำบาปของเยโรโบอัมบุตรเนบัต ซึ่งชักนำอิสราเอลให้ทำตาม ทรงเป็นผู้ยึดเขตแดนจากเลโบฮามัต จดทะเลแห่งอาราบา กลับคืนมาเป็นของอิสราเอล เป็นไปตามพระดำรัสขององค์พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ที่ตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะโยนาห์บุตรอามิไทยจากกัดเฮเฟอร์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ลำเค็ญของอิสราเอล ไม่ว่าที่เป็นทาสหรือเป็นไทย ไม่มีใครช่วยเหลืออิสราเอล และองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้ตรัสไว้ว่าจะทรงลบชื่ออิสราเอลออกไปจากแผ่นดินโลก ฉะนั้นพระองค์ จึงทรงใช้เยโรโบอัมโอรสของเยโฮอาชมาช่วยเหลืออิสราเอล เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลของเยโรโบอัม พระราชกิจทั้งปวง และความสำเร็จด้านการทหาร ตลอดจนการกอบกู้เมืองดามัสกัสกับเมืองฮามัต ซึ่งเคยเป็นของยูดาห์ มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ เยโรโบอัมทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ คือบรรดากษัตริย์อิสราเอล แล้วเสคาริยาโอรส ขึ้นครองราชย์แทน